ก็อยู่กันใน FC Mobile Festival Bangkok สองพันยี่สิบห้า Thailand Qualify นั่นเองนะครับผม
นะตอนนี้เนี่ยสายบนจะเป็น Lightning McQueen เจอกับ Diego Meng นะครับ คู่นี้ถ้าแพ้เนี่ยยังมีโอกาสที่ลงไปเล่นสายล่างอยู่นะครับ มาแล้ว Diego Meng รอบนี้ก็ยังเป็น สี่ สอง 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 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Lightning McQueen ของเราจะเป็นสี่
สี่สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง Narrow เปลี่ยนแผนนะครับ จาก สี่ สาม สาม False Nine รอ intercept บอลที่จะยัดเข้าในมาเอาแล้วปล่อยชิโนล่ามาเองปั่นเรียบร้อยเลยสิครับ โอ้โหมูตาดักครับ แหมคิดว่าเขาจะส่งแต่เขาไม่ส่งครับ และนี่แม็กควีนเนี่ยขึ้นนำในเกมที่ สี่ ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก่อนเลยครับ
แล้วเข้าระยะทำการด้วยครับ พาบอลมาแล้วไม่มีคนเข้ามาสกัดเข้ามาบีบเลยครับผมดึงอย่างเดียวแล้วครับ
เอาเลยครับ
เก้าสิบ นาทีไม่ทดเจ็บกรรมการเตรียมเป่าแล้วครับ แล้ว หมดเลยครับ
เรียบร้อยครับ เกมนี้มีแค่สกอร์เดียวครับ และตอนนี้ครับ แซด เอ็ม ดี Lightning McQueen ชนะไป สามต่อหนึ่ง เกมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของ แซด เอ็ม ดี Diego Meng จะลงไปรอผู้ชนะจากสายล่าง
ครับผม
โอ้แล้วเกมนี้นี่ไม่ได้ยิงเลยครับ ไม่มีโอกาสได้ง้างเลยครับสำหรับ Diego Meng ครับ คู่ต่อไปนะครับจะเป็นต่อต้นนะคะ ยี่สิบสอง เจอกับ ดี เอส พี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เป็นคู่จากสายล่างนั่นเอง
ต่อต้นนะครับ มาพร้อมกับ formation สี่สองสองสอง
สี่สองสองสอง
นี่ครับ ดี เอส พี เจ็ดเจ็ด มาพร้อมกับแผน ห้าสี่หนึ่ง
เขาบอกว่านี่เป็น player ที่เกมรับดีที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
ครับ
เน้นเกมรับแล้วก็สวนกลับ
โหและอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้อย่างโจเรลฮาโต้นี่ก็ถือว่าเป็นกองหลังตอนนี้เนี่ย ที่ top speed นี่อยู่อันดับต้นๆเช่นเดียวเหมือนกันนะ
เนี่ยเขาเข้าใจเล่นนะเขาเอาตัว top speed มายืนเป็นแบบเหมือนแบบ ซี บี ซ้ายขวา
อืม
นะกันให้เฟอร์จิลฟันไดเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ออกมาโรดี้แล้วแทงว่าอานายเลนเชงมีช่องยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห และแน่นอนจริงว่ะ
เฮ้ยคมจริงว่ะ โอ้จังหวะหาแค่ สามสี่ ต่อครับ แล้วหลุดเข้ามาเลนเช้งหนึ่งจังหวะครับดูครับบอลมาเริ่มจากรุกุลิตแล้วโรดี้จ่ายจังหวะเดียวเลนเช้งหลบเตโอมาแล้วง้างด้วยขวาซัดเสาไกลครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ตรงกลางฮัมซิกส์ คืนมาโยฮันครับแล้วจ่ายเร็วสนเฮืองมินโอ้โห
โอ้โห คมพอกันครับตรงนี้
พลิกอย่างกับเป็นสัตว์เมาส์
โอ้โห เอาเอาไปเปรียบเทียบกับเมาส์เลย
พลิกแบบนี้เลยแต่คนละฝั่งกันเท่านั้นเอง
โอ้โห แล้วซ้ายขวาได้หมดอยู่แล้วด้วยครับสำหรับตัวของซอนฮึงมินครับ ดูครับ จังหวะเดียวหลงเลยครับ
แล้วจ่ายมาที่เปเลซี่ข้างในมีเล่นยังไงโยกเองแล้วปั่นเรียบร้อยเลยครับพึ่งลงมาครับ ดี เอช พี เจ็ดสิบเจ็ด พลิกขึ้นนำต่อต้นนะคะสองประตูต่อหนึ่งครับ
จากเพริสิกครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ เพนี้โซโล่มาคนเดียวแล้วโอ้โห เข้าเหลี่ยมทำการครับ
และเกมแรกครับต่อต้นครับพ่ายให้กับ ดี เอส พี ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
เกมที่สองเริ่มแล้วครับ ไม่ต้องรอช้าครับท่านผู้ชม มาแผนเดิมครับ ห้าสี่หนึ่ง จาก ดี เอส พี เจ็ดเจ็ด ครับ
แล้วเป็นสามห้าสองครับจากตอนต้นนะคะก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ
โอ้โห จังหวะคุกคิกคุกคิกนี่แกได้ตลอดครับต่อต้น อานายเหรียญเฉงมาเห็นเหลี่ยมโอ้โหกูตัว
โอ้โห แม่นึกว่าตัวจริงโอ้
นี่มาที่ฮัมซิก
ย
ฮัมซิกหมุนเหรียญเฉงหมุนแล้วยังไงไปได้อยู่แล้วโอ้โหกรรมการ
เอ้ย จะไปเป่าทำไมแล้วมันเข้าไปแล้วกรรมการ
โอ้โหจานเอาแล้ววัดใจแล้วตรงนี้ซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายขวาตรงกลางยังไงแล้วโอ้ จบด้วยเสมอครับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห มีซีนอารมณ์ให้เห็นเลยครับท่านผู้ชมแต่จังหวะที่เด็ดที่ขาด ดี เอส พี ดูเหมือนจะได้ลุ้นมากกว่านะ
ครับ
คือบอลเนี่ยเข้าตะข่ายไปแล้ว
ใช่
แต่ถูกไม่นับเท่านั้นเอง
ยังเป็นแผนเดิมทั้งคู่นะครับห้าสี่หนึ่งกับสามห้าสองครับชิโนล่าล่าเข้ามาอ้าวโยนครับเห็นชิโนล่าแล้วต้องยิงแล้วยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหต่อต้นเอาจนได้ครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วทดสองนาทีครับกรรมการไม่เป่าสักทีท่านผู้ชมเฮ้ย แล้วประธานอภัยนะ ยิงลูกนี้ถามจริงนี่ไม่ใช่ power shot ใช่ไหมเนี่ยแรงจัดเลยแต่หมดเวลาครับ โอ้ตามตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งเกมครับ
คิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าตอนต้นเองก็แก้แผนมาดีนะการใช้สามห้าสองมาบดกับห้าสี่หนึ่งนะครับน่าจะซ้อมกันมาแบบ
ใช่
จัดๆเลยน่ายังเป็นแผนเดิมครับสามห้าสองกับห้าสี่หนึ่งครับ
ใช่ครับ
น่าจะเน้นกับ ดี เอส พี แล้วพาเวเนเวตโยกแล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โหโยกเอลเคล็ดเลยครับปั่นด้วยซ้ายสีซอให้ฝ่ายฟัง
น่าไม่ใช่
อ๋อ
นะครับผมบ้านเขาเป็นไวโอลิน <laughs> นะครับผมโอ้ยมาไทยซะงั้นตรงนี้
โอ้เหลือเชื่อครับแล้วมาโดนช่วงท้ายเกมครับตอนต้นครับ
จบตรงนี้ สองหนึ่ง ขึ้นนำ match point ไปก่อนครับ ดี เอส พี
สองหนึ่งครับแม่มันโคตร นะฮะมาดูว่าแผนเปลี่ยนไหมยังเป็นห้าสี่หนึ่งอยู่ครับสำหรับ ดี เอส พี ครับ
แล้วเป็น ห้าสี่หนึ่ง ที่กองหลังแก ชัดเจนนะว่าโอ้โหแน่นมากแต่นี่ครับต่อต้นกลับมาแผนเดิมแล้วครับ
ครับ
ไม่ไหวจะเคลียร์ครับเรนเชงมาชิโนราอานายหมุนอยู่หาช่องแล้วโอ้โห
โอ้จาน
ผมว่าคนนี้มีปัญหาแล้ว
จานผมว่า ต้องเปลี่ยนอะไอ้สามเกมแล้วจานเป่าแบบอือ
ได้ตรงนี้เพสุดท้ายไม่ให้ครับกรรมการบอกเป่าแล้วครับเสมอไปต่อกันเกมหน้าครับ
เหลือเชื่อครับนึกว่าจะง้างขวายังหักซ้ายอีกครับตอนต้นครับ จะเจาะยังไงครับยังเป็นห้าสี่หนึ่งเหมือนเดิมครับ
เหนียวจริงครับสมแล้ว
ต่อต้นเปลี่ยนแผนไหม
สมแล้วที่ทีมงานเราบอกมาว่าโอ้โหนี่คือ
โอ้โห
คนที่เกมรับดีที่สุดแล้วครับณตอนนี้ครับ
ครับตอกแล้วตอกแล้วหลุดหลุดแล้วดึงดึงแล้ววิ่งวิ่งแล้วเพื่อนออกมาแล้วกุลิตยิงเรียบร้อยครับเอาจนได้ครับโอ้ต่อต้นครับ
โอ้แล้วดันลายประตูขึ้นมาตรงนี้เหมือนจะเพลินเกินไปหน่อยเลยครับผม นี่ครับม้วนจนเนี่ยเห็นช่องแล้วปั่นเลยครับโอ้เอาประตูออกมาถล่ำเกินครับ
เอาแล้วก็ลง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 แต่เรียบ
ชก แล้วลูกที่สามพนมมือโอมนะโมซ้ายขวาโอ้โหไม่พลาดครับตรงนี้ครับ
โอ้อุตส่าห์เซฟมาสามครั้งสุดท้ายยังไปโดนจุดโทษอยู่ดีครับ มือเล่นเองแล้วยิงติดบล็อกครับซิงยังได้อยู่จุดโทษไหมจานจุดโท
เฮ้ย โทษโทษ
ษโอ้
ช่วงท้ายเกม
เอาละครับเซฟได้หรือเปล่า ดี เอส พี แล้วยิง ต่อต้นนะครับพลิกแซงนำในช่วงเก้าสิบนาที
กำลังจะเสมอแล้วไปต่อโกลเด้นโกแล้วครับดันไปโดนจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บตรงนี้นะครับผม
แล้วต่อกันในเกมที่ห้าใครได้เกมหน้าเข้าสู่รอบต่อไปครับ
โอ้โหแล้ว แพ้ตกรอบอะ
นั่นน่ะดิ
แพ้คือตกรอบอะครับท่านผู้ชมครับ ยังไงรับชมอยู่ตรงนี้ก็ฝากกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่แล้วฝากกดติดตามด้วย
หาช่องเพื่อนก่อนแล้วมาที่ชิโนล่า
เฮ้ย
จุดจุดจุดโท
โอ้โห
ษ
อีกแล้ว
โอ้รอบนี้เป็นต่อต้นครับดูว่าวัดใจจะเซฟได้หรือเปล่าก็ดี เอส พี เรียบร้อยครับต่อต้นขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วยิงขวาทั้งสองลูกเลยครับ
ไม่ใช่แต่โอ้โหครับมาแล้วครับมาแล้วไม่ไหวสนเฮืองมินเรียบ
อ๋อ เฮ้ย อ๋อ
โอ้โหมันยังกินกันไม่ลงกินกันมาอิ่มแล้วครับโอ้โห
ดี เอส พี เจ็ดเจ็ด นี่ถ้าย้อนดูตั้งแต่เกมแรกอะ ลูกอย่างนี้แกได้ตลอดเลยนะแบบเนี่ยคุกคิกมาปุ๊บเนี่ยแล้ว
ใช่ครับ
บอลเข้าเท้าแล้ว เรียบร้อยครับ
โอ้ก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้อร่อยครับหุกคลิกดีเหลือเกินครับ
หมดเวลาเสมอกันอีกแล้วครับ
ไปต่อกันเกมหน้าครับท่านผู้ชมครับ
คือจะหาช่องแทงก็แล้วอะไรก็แล้วพอได้ช่องแทงไว้เสร็จปุ๊บ แป๊บเดียวถึงตัวอีกแล้ว
โหแต่ผมบอกเลยใครเข้าไปนะเม้งแกเรตเบลครับ แกเรตเบลเอาเอาปั่นเองได้หรือว่าโยฮันครับนั่นไงล่ะ
โอ้โห
โอ้โหเอาจนได้ครับซ้ายคมๆอย่างโยฮันครับ
ต้องเอาจนแบบเคาะกันจนเจอช่องอะครับบริเวณหัวกะโหลกตรงนี้ครับ สังเกตดูครับ ช่องเปิดตรงนี้ขวาโล่งก็ลองสักหน่อยเลยครับ มาอีกรอบหนึ่งโรดี้มาที่โจนครับ โจฮันครับปั่นมาแล้วฝังเลยครับอย่างนี้ การันตีแน่นอนครับโตต้นนะครับผ่านเข้าสู่รอบถัดไปเจอกับเดียโก้เม้งแน่นอนแล้วครับตรงนี้ครับ
โอ้โหดูครับจังหวะที่เกมนี้เป็นเกมของโยฮันครับฮีโร่สุดๆครับโอ้แล้วเป็นต่อต้นนะคะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปเจอกับดีเอโก้เมงครับ
ต้องดูว่าจะเต็มซีรีส์หรือเปล่านะครับผมเต็มซีรีส์เนี่ยไม่เท่าไหร่เกินซีรีส์อะดิ
อืม ไอตัวริมเส้นแล้วก็ตัวหน้าต่ำที่เขาเล่นอยู่เนี่ยกลางลูกนะครับมันสามารถเอ่อเล่นในเกมสวนกลับได้มากกว่า ห้าสี่หนึ่ง ของตัว ดี เอส พี เมื่อสักครู่นี้
อืมต้องมาเจอกับต่อต้นที่ในจังหวะการพลิกบอลอะไรต่างๆอ่ะขนาดเจอหลังห้ายังพลิกจนหาช่องเจอ
ครับ
อันเนี้ยจะแก้ได้หรือเปล่า
ต้องรอดูนะครับ
ครับผมเริ่มกันแล้วครับตรงนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นั่นเองนะครับของเดียโก้เม้งครับท่านผู้ชมครับจะต้องมาเจอกับ สี่ สอง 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 ของต่อต้นครับ หมุนหนึ่งทีหรือเปล่าไม่หมุนครับฝากมาที่อาร์นายเลนเชงมาแล้วนี่ครับอีกแล้วครับโอ้
อืม โอ้โห
ยังคงเป็นจุดเดิมที่บอกไปครับสับธนาของเดียโก้เม้งครับจังหวะสุดท้าย ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะต้องเข้าสกัดเนี่ย โดนโยกอีกแล้วครับ
เนี่ยจังหวะที่อานายเหมือนจะพลิกขวาครับแล้วเขาเลนเชงซ้ายครับ โอ้เสร็จเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ของต่อต้นนะคะครับขึ้นนำไปก่อนครับ
มาสูงทีเดียวจอนครับ ลูดกุลิตและเห็นช่องนี้อานายเลนเชงแล้วยิงเอาคืนเหมือนกันเอาเซ
โอ้โห ตายครับ แหมอานายด้วยกันทั้งคู่แล้วจังหวะคล้ายๆกันเลยครับแต่ว่าพลิกตัวไวจริงๆครับช็อตนี้ก็เดียโก้เมง บอลเริ่มมาจากกลางสนามแล้วจ่ายจังหวะเดียววัดกันไปเลยครับ แล้วเลนเชงก่อนหนึ่งทีใช้หลังบังทางด้านของอัลฟอนโซเดวิสไว้เว้ยกุลิตจะจ่ายแล้วยัดมาที่โรดี้มาที่อานายอานายเล่นเองเฮ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
ไปได้ยังไงวะน่ะ
โอ้โหจังหวะยิงด้วยซ้ายครับแบบนี้ปัดจอโค้งโค้ง
โอ้โห
ดูครับจังหวะเหมือนจะยิงโยกก่อนโยกหนึ่งทีแล้ว
และเวลาไม่ทันแล้วครับ เกมแรกขึ้นนำไปก่อนสำหรับทางด้านของต่อต้นนะครับตรงนี้ครับ
ยาว
โอ้และนั่งไม่ไปไหนด้วยตรงเนี้ย
และอย่าให้ได้เปิดเมนูแค่นั้นนะผมบอกเลย
ชวนครับมาที่อานายอีกแล้วครับโอ้แล้วผ่านมาหนึ่งแล้วโอ้โห
โอ้ย
นำไวอีกแล้วครับต่อต้น
แล้วดูครับ ต่อต้นกับอานายของเขาครับจังหวะจากกลางสนามยัดเข้ามาแล้วพลิกหนึ่งที
ปึ๊บ
โอ้เลนเชงแล้วปั่นด้วยซ้ายครับ
โอ้โห และเหลนเฉงมาเอาอีกแล้วหรือเปล่าตรงนี้จะซ้ายอีกหนึ่งรอบและมีตัวซ้ำดาบสองกุลิตเรียบร้อยสองศูนย์ครับโอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดครับต่อต้นนะคะ
โอ้โห แต่จังหวะยิงแรกครับบอลสองมันหล่นมาให้ทางด้านของรุกุลิตต่อครับ ดูว่าจังหวะติดบล็อกแล้วแล้วไม่ยิงทันทีด้วยนะครับม้วนเอามุมที่ดีที่สุดก่อนครับสวนกลับของต่อต้นกับฟาบาเทนสับเองวิ่งเองยาวแล้วทีนี้โอ้โหยาวเลยครับมารินี่บอกไม่ทันแล้วพี่เอ้ยโอ้โห
อุ้ยเร็วมาก โอ้ โหสับเดียวหายเลยครับ
ลูกนี้นี่เรียกได้ว่าขุดดินรอแล้วครับเตรียมฝังครับท่านผู้ชม
คือสับอย่างนี้นี่โอ้ไม่เหลือให้เคี้ยวเลยอะ
โอ้นี่สับสองจังหวะด้วยครับปักปักครับ เคลียร์ดีซะด้วยครับเคลียร์มาถึงแดนหน้าสองคนแล้วสับอีกแล้วสับอีกแล้วสับมาอย่างนี้ฟันไดบอกโอ้โหโอ้ย
อีกแล้ว โอ้ย
ยังอยู่ฟานบาเทนยังอยู่เปิดเข้าไปข้างในโรนี่โอ้โห
โอ้โห สี่ศูนย์นะผู้ชม
ฝังเป็นที่เรียบร้อย
ขออย่างเดียว
อย่าเจ็ดนะ
ครับผมใช่เลย
ขออย่างเดียวเลยพอแล้ว
โอ้โห
อย่าให้มันไหลไปถึงตรงนั้น
ล่ามาที่กุลิต กุลิต หมวนอยู่เห็นโอลิเซ่โอลิเซ่อย่างน้อยตีไข่แตกได้ครับ
อ่า
โอ้แล้วเร่งเลยครับรีพงรีเพย์ไม่ต้องดูแล้วครับหัวเสียแล้วครับตรงนี้ เอาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้จบแล้วสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ใช้คำว่ายิงเป็นปืนกลเลยครับหนักกว่าเกมที่แล้วอีกครับเขามีแผนมาหมดแล้วเผลอๆเนี่ยเขาวางแผนถึงรอบชิงเลยนะ
ครับ ไม่แน่นะแล้วจริงๆก็คือเราต้องเรามองข้ามตอนต้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับหลายครั้งที่เราสองคนอาจจะพากแล้วดูแบบเฮ้ยพี่พี่มองตอนต้นขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเพราะจริงๆเขาคือแชมป์เก่านะผู้ชมจ๋า
เราก็ต้องให้เครดิตเขาครับ
เราต้อง
โอ้โหแล้วช่องเปิดอย่างนี้หมุนหนึ่งทีแล้วเรียบร้อย
โอ้โห
อานาอีกแล้วครับ โอ้โห ของดีที่ต้องมีทุกบ้าน นี่ครับช่องเปิดดูครับแทงมาทีเดียวหลุดเลยครับ โอ้โหแล้วกินตัวแบบหนึ่งหนึ่งครับ
จะยัดแล้วแล้วเข้าจุดเลยครับทางด้านของฟานบาเทนแต่ว่าเป็นอาร์ไนที่หลุดมาเองแล้วดึงหนึ่งทีไหมยิงเลยครับโอ้โห
อีกแล้ว โอ้
โซโล่เดียวนึกว่าตัวจริง
เหลือเชื่อจัดท่านผู้ชม คือ มันมีตัวตนบ้างวะนะ
ดูครับ
โอ้
โยกหนึ่งทีม้วนกลับมาแล้วตัดสินใจยิงเลยด้วยครับไม่หักเข้าซ้ายก่อนครับ
ดีตรงนี้กลับมาอานายชิโนราชิโนราเลนเฉงหนึ่งสองปั่นเข้าสู่จัดจัดตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ก็ถ้าแบบนี้ทางด้านของไรแม็คควีนก็ต้องเตรียมตัวเจอต่อต้นแล้วล่ะครับเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยเต็มทีครับ
โอ้นี่ครับดู replay กันอีกหนึ่งรอบครับจ่ายมาเลนเชงหนึ่ง สองและเข้าจุดทำการปั่นโค้งๆครับยิงโทนได้ดีแค่ไหนครับเดียโก้เมง กุลิต ออกมาโอริเซ่ไม่ล้ำครับโอริเซ่ โจฮันครับ โจฮันครับตรงกลางมีพามาคนเดียวแต่เข้าในเอาว่าสอง
เอาแล้วลามันไม่เหลือแล้วจบเลยครับ
โอ้โห
เจ เอ็ม ดี ดิโก้เมงครับพลาดท่าตกรอบไปแล้วครับเพราะว่าต่อต้นเอาชนะไปได้ถึงสามเกมรวดครับสามต่อศูนย์เกมครับ กลับมาครับสำหรับรอบชิงชนะเลิศของเรานะครับเพราะว่าเราจะแข่งขันกัน
ครับผม อ่ะ
Best of Five เหมือนเดิม
ครับผม
ระหว่างทางด้านของ แซด เอ็ม ดี Lightning McQueen เจอกับต่อต้นนะคะยี่สิบสอง
และนี่คือ แซม ดี Lightning McQueen นั่นเองนะครับผม สี่สามสาม ฟอร์ ไนน์ ครับ ผมชอบความที่พอมันเป็นธีมแบบแบงคอกปุ๊บแล้วแบบ
เออเห็นแบบลายไทยเป็นยักษ์เป็นวัดเนี่ยมาเกมแรกของรอบ
เออ
final ครับ
มาแล้วครับตรงนี้ครับ Lightning McQueen ครับเจอกับต่อต้น แผนเดิมเห็นแล้วเห็นแล้วภาพคุ้นๆภาพนี้เหมือนเห็นมาก่อนในคู่ที่แล้วภาพนี้เหมือนเห็นมาก่อนไม่มีใครเอาเขาอยู่จริงๆครับต่อต้น
จังหวะดวลหนึ่งต่อหนึ่งยังเป็นทีเด็ดทีขาดของต่อต้นนะคะอยู่ครับสวนกลับมาขอแค่สองคนเท่านั้นครับ โอ้มีจังหวะที่มันเรียกว่าดักกันยากอะนะ
โอ้โหเปิดมุมมาย้อยย้อยแล้วโอ้โหย้อนกลับมา ที่เสาสองตรงนั้นครับท่านผู้ชม เฟอร์ดินานด์ครับโอ้ และ บอลออกไปเนี่ยยังคุยกับทีมงานอยู่เลยนะว่า ตอนเนี้ยโมเมนตัมของต่อต้นเนี่ยมาดีมากกำลังใจทุกอย่างความมั่นใจคือมาเต็มเลยเพราะ
ติดเซฟออกไปครับลูกแต่มุมของทางด้านของไลอิงมั่งครับโคมาเอาแล้
โอ้ย
วราฟาเอลเรอัลครับ ตีตื้นขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสองครับ
โอ้โห เทตัวตรงนี้ครับ ดูคริสเตียโนโรนัลโด
อือหือ
เทคสูงมากนะทีมจี
เอา
จี รอเลยครับสำหรับทางด้านของฝั่งต่อต้นครับแล้วชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
ก็คือได้มาจากลูกเตะมุมนะครับสำหรับ Lightning McQueen นะ
ใช่ สี่สองสองสองไม่เปลี่ยนแล้วครับแผนนี้ยาวๆแล้วครับ เหมือนเดิมครับ สี่สามสามฟอร์ไนน์ครับ คุณเลดแล้วเห็นช่องตรงนี้วันทูเคาะมาสวยมากเกเรเบลมาแล้วฟาดมาเทนครับโอ้โห
โอ้โห
ที่เด็ดที่ขาดอีกแล้วครับ
โอ้จังหวะพลิกของแกเรตเบลครับ สวยสดงดงามครับ
ดึงตัวประกบไปได้เยอะมากเลยนะ
ดูครับ นี่ครับดึงทางด้านของตูรามครับหลุดจากตำแหน่งมาแล้วฟาร์มาเทนสอดเข้ามาพอดีเลยครับ
นี้รอแค่กรรมการออกปุ๊บเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเกมที่สองโอ้โห
สองศูนย์ match point อีกแล้ว
ต่อต้นครับจะชนะรวดเลยหรือเปล่ากันในรอบชิงชนะเลิศของเราครับ
อ่ะถ้าเราพูดกันในรูปของเกมเมื่อกี้มันชัดเจนว่าตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมสองเนาะ
อืม
ต่อต้นบีบกลางตลอดเลยวิเอล่าตัดได้โรดี้ตัดได้กุลิตตัดได้อย่างเงี้ย คือมาแป๊บเดียวพอจะบิวอัพปุ๊บเข้าถึงตัวแล้วเข้าถึงตัวแล้วเอ้ยนาน ตัดมาได้โยนครับ เอาแล้วดวลกันอีกแล้ว แล้วพอดวลอย่างนี้กินตัวหนึ่งหนึ่งเอาไม่อยู่อีกแล้วภาพเดิมหรือเปล่า ใจเย็นจัดจัดแล้วตรงนี้โห บอกผมทีว่าไม่ใช่ power shot ตะข่ายแทบขาด
เกมสวนกลับของต่อต้นเนี่ยถ้าได้ดวลหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ชนะตลอดเลยครับ โอ้โหแล้วอานายส่งมาแบบถวายพานเลยครับนายได้บึ้นได้บึ้นบึ้นมาแล้วข้างในมีจ่ายไหมไม่จ่ายแล้วยิงเองโดนสไลด์เสียบแต่ว่าบอลสองยังไม่นี่อานายอยู่แล้วดึงจังหวะเข้าริมธงมาแล้วริมเส้นแล้วเปิดเข้ามาแถวสองเป็นรุกุลิตต่อกลับมาที่โรด
โอ้โห เซฟอยู่ครับ ยังไม่ได้ฝังครับสำหรับทางด้านของต่อต้นเตะมุมลูกนี้มาอีกหนึ่งรอบโค้งเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับประตูนี้จากลีโอเฟอร์ดินานด์พาต่อต้นนะครับคว้าแชมป์ครับตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรที่จะต้องคอรหากันอีกแล้วครับลูกนี้คือจบแล้วครับ
ทันทีทันใดครับ เรียบร้อยครับต่อต้นนะคะครับเอาชนะ แซด เอ็ม ดี Lightning McQueen ในรอบชิงชนะเลิศไปสามต่อศูนย์เกมหมดจด โหเรียกได้ว่ากดมาหกเกมรวดอ่ะ โอ้แชมเปี้ยนครับ บี บี ต่อต้นนะคะยี่สิบสองครับบ้านบังต่อต้นนะคะยี่สิบสองนะจ๊ะ